ช่องเทพลีลานะก็จริงๆมีเด็กเยาวชนดูเราค่อนข้างเยอะวัย
ครับ เยอะครับ
วัยรุ่นวัยทำงานตอนต้น วัยมหาลัยดูเยอะ
อืม
ซึ่งคอนเทนต์ที่เขาดูเราก็จะเป็นคอนเทนต์หลากหลาย
ใช่ เราก็มีตั้งแต่เรื่องสังคมครับ เรื่อง pop culture ต่างๆ หรือแม้แต่การเมืองเราก็เข้าไปสะกิดเหมือนกัน
ในแง่นี้เป็นเป็นเราได้รับเรียกว่าสิ่งที่เด็กๆตอบกลับมาเราเห็นว่าเขาคิดอะไรทำอะไรอยู่
อืม อืม
เขามองพวกเราเป็นยังไงเขานำเสนออะไรกับเรา
ซึ่งสนุกมากเราได้เรียนรู้จากเยาวชนในหลาย
ใช่ใช่
ๆ เรื่อง เพราะมีหลาย ๆ อย่างเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยวัย
ใช่ใช่
นะเราก็ได้ feedback กลับมาจากเขา
ถ้าน้องๆเยาวชนนะครับสนใจอยากจะเป็น content creator แบบเรา
อืม
จริงๆมันไม่ได้ยากเย็นเลยก็คือก็มีอุปกรณ์โทรศัพท์
ซึ่งอุปกรณ์ทุกคนก็มีอยู่แล้วซึ่งความจริงความยากส่วนใหญ่นะครับ
ใช่โทรศัพท์
มันจะเกิดจากการที่เราไม่เริ่ม
ใช่ใช่เราไม่เริ่ม
เราไม่เริ่มสักที เราคิดเยอะเกินไป
เราไม่เริ่ม
เราไม่เริ่มสักที เพราะพวกเราก็เริ่มมาจากไม่รู้อะไรเลย
ใช่ใช่ แล้วเราก็เริ่มจากโทรศัพท์เหมือนกัน
แล้วก็หยิบ โทรศัพท์มาถ่ายจนมาถึงตรงนี้
ทำไปเรื่อยๆได้ครับแล้วก็มันเป็นการใช้เวลาว่างไม่ว่าจะปิดเทอมเปิดเทอมมันเป็นประโยชน์หมดเลยแต่
ใช่ครับ ให้เป็นประโยชน์ ใช่ แล้วสามารถคอนเทนต์ก็เป็นอะไรก็ได้ที่เราสนใจ อย่าไปคิดเยอะในแง่ว่าคนจะดูไหม
ใช่ใช่
เริ่มต้นจากที่เราทำแล้วเราสนุกจังเลย
ใช่ใช่เอางี้
ตรงนี้ก่อน
ก็อยากจะบอกน้องๆเรื่องเดิมเลยครับก็เรื่องที่วันว่างมันหาได้บ่อยๆมันไม่เป็นต้องปิดเทอมเปิดเทอม
อืม
ตอนเช้าบางทีเราก็ว่างกลางวันบางทีเราก็ว่างตอนเย็นเราก็ว่างสื่อมีหลากหลายประเภทมีแพลตฟอร์มเยอะแยะ
อืม
TikTok YouTube Facebook Instagram Twitter ขอให้เป็นประโยชน์กับตัวน้องๆให้เป็นประโยชน์กับภาพรวมของสังคมแบบประโยชน์แบบความสุขก็ได้นะ
ใช่ก็จะบอกก็คือทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นแหละครับ
มันดีหมด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเต็มที่กับชีวิตมากๆแล้ว อย่าลืมเอาเวลาว่างไปพักผ่อนด้วย
เออจริงๆพอเรา
สังคมจะได้ไม่เครียดมาก
ใช่เราสุข
อืม
ครอบครัวเราก็สุข
อืม
คนรอบข้างก็จะสุข
ครับ คม <laughs>
ส่วนใหญ่นะคะ วันว่างทุกวันนี้ก็คือทำงานวาดรูปอะค่ะ เพราะว่างานที่ทำอยู่ก็คือวาดการ์ตูนเว็บตูนนะคะ วาดวันหนึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะลองทำผลงานลงเพจตัวเองอะค่ะ ตอนนั้นกำลังเปิดเพจ Facebook นะคะ คือเว็บตูนเนี่ยเปิดการประกวดขึ้นมาพอดี ประกวดทำเว็บตูนนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะส่งประกวด เอาผลงานที่ลงเว็บตูนนั้นมาทำลงเพจด้วยนะคะ อย่างแรกคือเราต้องมีความอยากทำก่อนค่ะ อยากจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง มองสิ่งรอบตัวค่ะ ว่ามีอะไรที่เราอยากเขียนลงไปในการ์ตูนบ้างไหม เริ่มลองวาดแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบเป็นการ์ตูนในชีวิตประจำวันตัวเองก่อนก็ได้ว่าแบบมีแมวนะหรือทำอะไรที่เป็นวาดเป็นการ์ตูนแก๊กอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีนะคะ <laughs> เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ชอบตลอดเวลาจนคิดว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ผลตอบรับที่ดีก็ไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไปแค่นั้นนะคะ ก็ปิดเทอมนี้นะคะก็อยากให้น้องเนี่ยลองทำอะไรหลายๆอย่างร้องเพลงวาดรูปเต้นลองหาสิ่งที่ตัวเองชอบดูสักอย่างหนึ่งอะค่ะปิดเทอมนี้จะได้เป็นความทรงจำที่มีความหมายค่ะ